สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะมานำเสนออ วิธีปั๊มน้ำ เข้าสวนโดยที่ เราปิดปั๊มเนี่ยน้ำก็ยังสามารถไหลเข้าไปในสวนได้ด้วยก็คือมีถังเก็บ มีแท้งเก็บแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นเช็ควาล์วก็คือให้น้ำไหลผ่านได้ทางเดียวนะครับเป็นใช้เจ้าตัวนี้ตัวเช็ควาล์วเนี่ยเป็นตัวปิดกั้นแล้ว เวลาเราปั๊มน้ำเข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำออก เวลาเราปิดปั๊มนะครับโอเคก็มาดูหลักการกันเลย เริ่มแรกนะครับก็คือตัวปั๊มน้ำเนี่ยเราปั๊มจากแหล่งน้ำ ธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติหรือบ่อบาดาลอะไรนะครับก็คือ ปั๊มน้ำขึ้นไปปุ๊บ ถ้า ตอนเราปั๊มไปเนี่ยคือน้ำก็จะวิ่งตรงปื๊ดเข้าไปในสวนด้วยแล้วส่วนที่ในกรณีที่ ปั๊มเราเนี่ยมีแรงดันเยอะๆเนี่ยคือปุ๊บปั๊มเข้าไปเนี่ยส่วนน้ำส่วนที่เหลือ มันก็ยังมีอยู่ก็คือผมต่อท่อปุ๊บขึ้นไป ผ่านลูกลอยก็คือ น้ำส่วนที่เหลือเกินแรงดันก็จะมาลงเก็บไว้ในแทงน้ำนี่นะครับก็คือผ่านลูกลอยแต่ตอนนี้เรามีจุดตรงนี้ก็คือเป็นเช็ควาล์วอันนี้ อ่า กั้นไว้นะครับก็คือ อ่าเช็ควาล์วก็คือเป็นลูกศรอย่างนี้ให้น้ำอ่า ไหลออกได้อย่างเดียวแต่ห้ามเข้าก็คือฉะนั้นมันก็เข้าตรงนี้ไม่ได้ก็คือมันจะอ่าน้ำก็จะมาไหลเข้าผ่านลูกลอยอันนี้อย่างเดียวก็คือทำเช็ควาล์วอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ก็คืออันนี้มีวาล์วปิดเปิดเอาไว้สำหรับอ่าซ่อมบำรุงด้วยแล้วก็คือเหมือนกับไว้ใช้เวลาซ่อมบำรุงเวลาเราเปิดใช้ตรงอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมีวาล์วปิดเปิดสามจุดอ่ะหลักการของ ตัวเช็ควาล์ว ก็มีแค่นี้นะครับก็คือ สามารถให้น้ำวิ่งผ่าน ด้านนี้ วิ่งออกได้อย่างเดียวฉะนั้นเวลาเราปั๊มน้ำไปปุ๊บน้ำเข้าไปตรงนี้ น้ำเข้าเข้ามาทางนี้ปุ๊บจะโดนผนังนี้กั้นไว้คือน้ำก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับแต่เวลาเราพอเรา ปิดปั๊มไม่มีแรงดัน น้ำก็จะไหล ออกจากแท้ง ผ่านมาทางนี้ได้นะครับ โอเคหลักการก็มีแค่นี้ก็คือเป็น อ่าเป็นประตูปิดเปิดเพื่อให้น้ำไหลแค่ทางเดียวนะครับก็คือไหลออกทางเดียวน้ำเข้าไม่ได้นะครับ ก็หลักการของตัวเช็ควาล์วที่ติดเข้าไป อ่ะ ทีนี้เรามาติดไว้ตรงนี้ปุ๊บ ก็คือ เมื่อเราปั๊มน้ำไปรดน้ำต้นไม้ในสวน คือน้ำส่วนที่เหลือมาเก็บไว้ในลูกลอย แล้วก็เข้าตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าติดเช็ควาล์วอ่าตรงนี้เราก็คือปิดไว้อ่าอันนี้ในกรณีที่น้ำในแท้งหมด เราสามารถเปิดตรงให้น้ำวิ่งผ่านเข้านี่ปุ๊บเต็มแท้งได้เลยโดยที่ไม่ผ่านลูกลอยนะครับ และส่วนวาล์วตัวนี้เอาไว้สำหรับกรณีที่ น้ำเราเนี่ย ไม่ได้ผ่านปั๊ม เราไม่ต้องการผ่านปั๊มในกรณีใช้อาจจะเป็นใช้น้ำหยดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใช้น้ำจากในแท้งก็คือ อ่าคือปั๊มปั๊มน้ำเข้ามาทางนี้ปุ๊บอ่าตอนนี้ปิดไว้ใช่ไหมครับ อันนี้เปิดไว้แต่ว่าโดนเช็ควาล์วไว้ก็เข้าไม่ได้อ่าน้ำส่วนในแท้งนี่ก็สามารถไหลออกทางนี้ได้ทางเดียว อ่าเราจะไปต่อเป็นระบบน้ำหยดในสวนอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ อ่าน้ำก็จะไหลจากในแท้งทั้งหมดแท้งก็คือหมดแค่นั้นนะครับปึ๊บก็คืออันนี้ตัวสำหรับน้ำที่เรา อ่าเข้าสวนโดยที่ไม่ผ่านปั๊มนะครับอ่าส่วนหลักการ ที่ ที่ที่ใช้ก็คืออ่าปั๊มน้ำเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมาชนเช็ควาล์วนี้เข้าไม่ได้ อ่าแล้วก็น้ำมาเติมได้ผ่านลูกลอยอย่างเดียวปุ๊บ ส่วนอันนี้เอาไว้สำหรับกรณีที่อ่า เราเปิดตรงต้องการให้น้ำเข้าเต็มถังนะครับอ่าและทีนี้ถามว่า อ่า เวลาเราปิดปั๊ม อ่าปิดปั๊มไม่ได้ใช้ปั๊มไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำน้ำจะไหลมายังไงก็คือพอมันอยู่ในแท้งนี้ปุ๊บ เช็ควาล์วเนี่ยให้น้ำออกได้อย่างเดียวใช่ไหมครับออกได้อย่างเดียว คือพอไม่มีแรงดันปั๊มเข้าไป เช็ควาล์วนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับไม่มีแรงดันกดเช็ควาล์วนี้เปิดได้ทำให้น้ำ ไหล จากเช็ควาล์วมาทางนี้ เข้าไปเติมในระบบไปเติมอ่าสามารถเข้าไปในสวนได้โดยที่ไม่ต้องเปิดปั๊มอ่าแทงน้ำถ้ายิ่งสูง แรงดันก็จะยิ่งสูง ก็สามารถใช้น้ำได้ ในแท้งนี้ได้จนหมดนะครับก็คือ ไปสามารถรดน้ำต้นไม้อะไรโดยที่เราไม่ต้องเปิดปั๊มแล้วส่วนปั๊มตรงนี้แต่โดยส่วนใหญ่ ปั๊มตรงนี้จะมีเช็ควาล์วกันน้ำออกอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีเนี่ยคือน้ำพอเราเราปิดปั๊มเนี่ยน้ำก็จะไหลคืนจากแท้ง กลับ มาข้างล่างนี้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ปั๊มต้องติดตัวเช็ควาล์วอันนี้อยู่แล้วเพื่อกันไม่ให้น้ำไหลออกอยู่แล้วนะครับโดยมากจะมีอยู่แล้วฉะนั้นเวลาเราปั๊มปั๊มขึ้นไปคือเข้าสวนได้เลยแล้วก็ส่วนที่เหลือมาเก็บไว้แต่เวลาเราตอนเราปิดปั๊มอ่ะ น้ำก็จะไหล กลับออกจากทางเช็ควาล์วนี้ สามารถให้เราลด ต้นไม้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดปั๊มโดยโดยใช้น้ำจากที่เราเก็บไว้ในแท้งนี้นะครับ โอเค หลักการก็ประมาณนี้เดี๋ยว ไปดูตัวอย่างของจริงกันอีกทีนะครับ ครับก็หลังจากที่เราดูหลักการในกระดาษนะครับก็มาดูของจริงที่ผมทำไว้แล้วนะครับอ่ะแต่อันนี้คือที่ถอดตัวเช็ควาล์วออกไปนี่คืออ่าตัวเช็ควาล์วเนี่ยคือพอใช้ไปสักพักเนี่ยเขาเริ่มฝืดอ่าเขาจะไม่ค่อยปิดเปิดนะครับก็จะถอดออกมานะครับก็ อ่าถอดไอตัวเช็ควาล์วอันนี้ครับมาออกมาขยับไปขยับมาเขาก็จะใช้งานเหมือนเดิมนะครับอ่า นะครับเนี่ยไอตัวพับปิดเปิดเนี่ยครับอ่ะพอสักพักเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยอ่าเขาจะฝืดนะเราก็ต้องถอดออกมาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าอ่าให้เขาอ่าพับปิดเปิดได้ง่ายๆนะครับน้ำก็จะไหลออกมานะครับ ก็ก็เลยต้องทำเป็นแบบตัวสำหรับถอดอ่าถอดเข้าถอดออกสำหรับตัวเช็ควาล์วนี้นะครับอ่า หลักการต่อเนี่ยครับก็ต่ออ่า ตัว อ่าให้ฝั่งเนี่ยครับที่ว่าเป็น ฝา อ่า มีเกลียวสองฝั่งแล้วก็ตรงนี้เป็นข้อต่อตรงที่เป็นแบบว่า สามารถขัน ล็อกท่อตรงๆได้นะครับเป็นพลาสติกอันนี้แบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยว เรามาต่อกันเลยนะครับ ก็ เริ่มแรกนะครับก็คือ ตัวเช็ควาล์วนี้นะครับก็ ดูลูกศรคือตัวลูกศรเนี่ยต้องวิ่งออกจาก ตัวแท้งน้ำนะครับก็คือเพื่อให้ เพื่อให้ น้ำเนี่ยไหลออกอย่างเดียวห้ามน้ำเข้านะครับตัวปลายเกลียวนี้ก็คือพันเทป เทปพันเกลียว นะครับกันน้ำรั่วไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ สังเกตนะครับก็คือตัว บานพับปิดเปิดก็คือแย่ไปทางนี้เปิดได้ฝั่งเดียวนะครับ ก็สาเหตุที่ทำเป็นข้อต่อตรงแบบนี้ เอาไว้เวลาถอดซ่อมบำรุงนะครับก็คือจะมีตัวข้อต่อตรงที่ขัน ท่อยึดล็อกท่อ โดยที่ไม่ต้องอัดกาวนะครับเป็นแบบนี้หาซื้อได้ตาม ที่ขายอุปกรณ์พวกท่อประปานะครับอาจจะมีขายนะครับจะขัน เอาฝาออกมาได้แล้วก็ เสียบใส่มันเป็นยางนะครับ นะครับถอดออกมาตัว ตัวเกลียวนี้ก็จะเป็นเกลียวตรงๆมีเกลียวหัวท้ายนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือใส่ไปอันนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ไปส่วนของท่อตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็จะมียางด้านใน อันนี้หาซื้อได้นะครับตามร้านขายพวกอุปกรณ์พวกประปาทั้งหลายนะครับเป็นเกลียว ท่อตรงๆเป็นเกลียวสองฝั่งนะครับ เพื่อให้ง่ายในการตอนถอดประกอบเราก็ไม่ต้องตัดนะครับก็ถอดตรงนี้ออกได้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไป เกลียวอีกฝั่งหนึ่งของเช็ควาล์วก็เนี่ยครับขันเข้าไป ยึดติดกับตัวท่อของตัวแท้งน้ำนะครับ ถ้าเราไม่มีไอ้ตัวตัวเกลียวที่เป็นเกลียวตรงที่ว่าเป็น ล็อกข้อท่อตรงนะครับก็เราจะไม่สามารถอย่างนี้ได้ทำแบบนี้ได้เราต้องตัดทุกครั้งนะครับแล้วก็อัดด้วยกาวแต่ถ้ามีตัวแบบนี้ก็คือเนี่ยนะครับพอประกอบเสร็จเราก็ขันให้ตึงสองฝั่ง ตัวยางเขาก็ไปบีบกับตัวท่อตรงอันนั้น ทำให้น้ำไม่ไหลออกมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าแรงดันปั๊มเยอะๆคือ เจ้าตัวนี้ก็สามารถถีบหลุดออกจากกันได้ฉะนั้นผมเลยต้องใช้ลวดเนี่ยนะครับอ่ะ ดันไม่ให้อ่าผูกยึดไว้ไม่ให้เขา อ่า ดันออกจากกันได้นะครับก็คือเป็นตัวช่วยนะครับ ล็อกไว้ไม่ให้เขาหลุดออกจากกัน แค่นั้นนะครับ ก็เราก็จะได้อ่า วิธีที่ว่าเราปั๊มน้ำไปแล้ว น้ำที่เหลือก็ไปถูกเก็บไว้ในในแท้งแล้วก็เวลาที่เราไม่ได้ปั๊มน้ำเราก็ยังสามารถเปิดลดน้ำก็คือสามารถดึงน้ำจากในแท้งออกไปลดได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดปั๊มนะครับใช้ท่อแค่เส้นเดียว คือเป็นใช้ระบบเป็นเช็ควาล์ว นะครับในการ ควบคุมการปิดเปิดน้ำอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเค อ่าทีนี้เราก็เปิดตัวนี้เป็นเปิดไว้นะครับเพื่อให้น้ำวิ่งเข้า แต่มาชนเช็ควาล์วก็คือน้ำจะเข้าไม่ได้ จะ ไหลออกได้ทางเดียวนะครับอ่าก็เปิดตัววาล์วน้ำที่ออกจากแท้งนะครับก็คือจะมันจะมาชนเนี่ยครับเช็ควาล์วตัวนี้ นะครับ อ่าแล้วส่วนด้านบนก็คือน้ำวิ่งเข้าลูกลอยส่วนด้านล่าง ก็ทำไว้เพื่ออ่าน้ำสำหรับโดยที่ไม่ไม่ผ่านแรงดันปั๊มนะครับก็คือไหลจากแท้งอ่าลงสู่เข้าไปในสวนเลยโดยที่ไม่ผ่านแรงดันปั๊มนะครับก็คือเนี่ยมันปิดตรงนี้ไว้ก็คือไหลจากตรงนี้จากแท้งลงไปด้านล่างเลยนะครับเอาไว้สำหรับเผื่อเราทำน้ำหยดอะไรประมาณนี้นะครับอ่าหลักการก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม